มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้ก็มาก่อนสี่หนึ่งเจ็ดนะครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ด ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับ กำลังจะผ่านตรงที่ผมถ่ายนะครับ ส่วนสี่หนึ่งเจ็ดนี่ยังไม่เข้าเมืองพลนะครับ ช่างเครื่องกายนะครับ <coughs> ช่างเครื่องกายโบกมือทักทายนะครับ วันนี้ไม่ได้ขับนะครับ <laughs> เห็นนั่งอยู่ด้านซ้ายโบกมือนะครับ